รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะ วันนี้เรื่องราวของรายการส่องธรรมแนะนำสถานที่สวยงาม และพาท่านผู้ชมไปทำบุญในวันสำคัญนี้ที่ใดบ้างติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดราชคฤห์วรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี วัดชื่อดังอยู่ใกล้กับตลาดพลู แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เคยเป็นที่ตั้งทัพของพระยาพิชัยดาบหัก ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินให้มาดักซุ่มยิงโจมตีทัพพม่า มีสถาปัตยกรรมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระเทพวิสุทธิโสพล ด็อกเตอร์เฉลาตาทองด้วง เจ้าอาวาสวัดราชคฤห์วรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสอง เพื่อรับฟังธรรมะ และกิจกรรมข่าวสารงานบุญที่สำคัญของวัดกันเลยค่ะ
เจริญพร วันนี้ก็ รู้สึกว่า ได้ มีความยินดีที่โยมได้มาไหว้ หลวงพ่อนอนหงาย ซึ่งหลวงพ่อนอนหงายนี้เป็นพระที่สร้าง ตามประวัติท่านกล่าวไว้ว่าสมัย พระเจ้าเอกาทศรส นะก็คือสมัย กรุงศรีอยุธยา ได้สร้าง ไว้เป็นองค์เล็ก พอต่อมา พระยาพิชัยดาบหัก ได้รับ พระบัญชาจากพระเจ้าตากสินให้มาบูรณะวัดมอญ ตอนนั้นเขาเรียกว่าวัดมอญก็ได้ สร้าง พระ นอนหงายซึ่งเป็นปางถวายพระเพลิงไว้ ให้ใหญ่ขึ้น นะเรียกว่าองค์เล็กไว้ข้างใน องค์ใหญ่ขึ้นอยู่ข้างนอก เพื่อเป็นที่สักการะบูชา ตามประวัติที่ท่านกล่าวไว้ว่า คว่ำแล้วให้หงายไล่ให้กลายเป็นดีซึ่งในช่วงนั้น ก็มีเกิดเหตุเพศภัย โรคหาลงใน เมืองธนบุรีทำให้ข้าวยากหมากแพง ประชาชนเดือดร้อน เจ้าเมืองก็เลยไปกราบทูล ทาง ผู้ที่ มี อำนาจ ท่านก็บอกว่าเออให้โหรตรงทำนายทายทักโหรก็บอกว่าต้องแก้เคล็ดซะหน่อย หมายถึงว่าต้องให้ แก้เคล็ดโดยการสร้างพระนอนหงายขึ้น เพื่อที่จะแก้เคล็ดร้ายให้กลายเป็นดี ก็จึงได้สร้างพระองค์นี้ขึ้นมา เป็นพระปรางถวายพระเพลิง นะเราจะสังเกตว่าปรางถวายพระเพลิงนี้จะมี พระ สาวกอยู่ตรงพระบาทของพุทธเจ้า เพราะว่าตอนนั้นเข้าเฝ้าพุทธเจ้า แล้วก็มากราบ สรีระศพของพุทธเจ้าจากนั้นก็เกิด ไฟ เรียกว่า ไฟ ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ของเทวดาจึงลุกพลึบขึ้นมา แล้วก็ ตอนหนึ่งก็มีตอนหนึ่งว่าพอพระมหากัสสปะ ได้กราบเท้าท่าน ฝ่าพระบาทของพระพุทธเจ้าสรีระของพระพุทธเจ้านี่ก็ยื่นออกมาจาก โลงศพ นะให้ ทางพระมหากัสสปะได้กราบไหว้ นะฉะนั้นจึงมีเคล็ดลับว่า ร่วม เมื่อได้กราบไหว้จะต้องเอามือแตะ ที่ฝ่าพระบาทของท่านผู้หญิงแตะมือซ้ายผู้ชายแตะพระบาทข้างขวา มีความหมายว่าให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วแต่ว่าใครจะอธิษฐาน อะไรก็ให้ได้สำเร็จตามนั้นนะเมื่ออาตมาได้ทำตรงนี้ขึ้นมาก็เลยคิดว่าเออเราควรจะสร้างพระองค์ใหญ่ขึ้น สักองค์หนึ่งเป็นพระ เชียงแสนสิงห์หนึ่งชาวล้านนาเขานิยม ทรงเครื่อง ล้านนานะ มาเพื่อให้ พุทธศาสนิกชนได้เคารพกราบไหว้บูชา เป็นสัญลักษณ์ว่านี่เราคือชาวพุทธที่นับถือศาสนาในประเทศไทยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปได้ฉะนั้นก็ญาติโยม มีจิตศรัทธาก็มาร่วมกันหล่อพระนั้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะก็อีกเดือนกว่าๆนะก็จะถึงแล้ว ฉะนั้นก็ขอเจริญพรนะได้มาร่วมกัน วันนี้ก็ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่คุณโยมทุกทุกท่านเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย เที่ยวงานเททองหล่อพระประธาน หลวงพ่อแสนล้าน หน้าตักกว้าง ห้าจุดเก้าเก้า เมตร วาระที่หนึ่ง ณ วัดราชคฤห์วรวิหาร แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เริ่มงาน หกถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมงาน สิบห้า วัน สิบห้า คืน หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดงานบำเพ็ญกุศลหล่อหลวงพ่อแสนล้าน ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีบวงสรวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที พิธีเททองหล่อหลวงพ่อแสนล้าน วาระที่หนึ่ง อย่าพลาด หกถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อแสนล้าน สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดราชคฤห์วรวิหาร โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ สี่ สอง หก สอง เจ็ด ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง สอง หก แปด เก้า แปด และ ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด ร่วมทำบุญผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตลาดพลู ชื่อบัญชี วัดราชคฤห์ เลขบัญชี ศูนย์ ห้า แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์
ถึงแม้เวลาของรายการนั้นจะมีเพียงสั้นๆในช่วงที่เราพบกันทุกวันเสาร์แบบนี้แต่ดิฉันเชื่อว่าเราได้นำประโยชน์และก็สาระที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเต็มเปี่ยมมาฝากท่านผู้ชมนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมติดตามชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ